เรามาดูนี่นะฮะอย่าเพิ่งไปไหนครับนี่นี่ผมมีอะไรให้ดู นี่ดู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 
ครับสวัสดีครับ ชื่อต้นน้ำแสเพงครับ ชื่อเล่นชื่อปอนะครับ ไอ ดี ห้าเจ็ดสามหนึ่งสองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสองครับ จะมาร้องเพลงให้ พี แอล โดยเฉพาะนะฮะ จัดไปฮะ กองขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากองขาวเดินมา ยะลามาละยองแล้วขึ้นล่องละยองละหยา ยายกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลยายรถยากกล้วยตานีไฟมีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฟ้าปักปักเย็นฟ้าปัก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 ขาวช้ำเขียวคำเช้าคำขาวคำข้าวคำคำคำช้ำขาวไก่หมูหมูกุ้งหมูหมูต้มนึ่งหมูหมูหมูกุ้งปลาเก๋าซุ่มซ่ามมาฉับเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเกิดติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกติดได้เกิดกินน้ำฟันทหารแบกปูนโบกปูนโบกตึกก่อตายโบกตึกแบกปูนโบกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกกินน้ำเหงือกกินน้ำฟันทหารแบกปูนแบกปูนช่างมันติดเหงือกกินฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก
เย้ร้องคนผิวอ่ะร้องผิวจัด ร้องผิวจัดร้องผิวจัด
เลี้ยงข้าวผมด้วยนะพี่แอล จัดมา กองขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากองขาวเดินมา ยะลามาละยองแล้วขึ้นล่องละยองละหยา ยายกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลยายรถยากกล้วยตานีไฟมีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฟ้าปักปักเย็นฟ้าปัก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 ขาวช้ำเขียวคำเช้าคำขาวคำข้าวคำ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 ช้ำขาวไก่หมูหมูกุ้งหมูหมูต้มนึ่งหมูหมูหมูกุ้งปลาเก๋าซุ่มซ่ามมาฉับเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเกิดติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกติดได้เกิดกินน้ำฟันทหารแบกปูนโบกปูนโบกตึกก่อตายโบกตึกแบกปูนโบกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกกินน้ำเหงือกกินน้ำฟันทหารแบกปูนแบกปูนช่างมันติดเหงือกกินฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก เลี้ยงข้าวผมด้วยนะพี่หวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฟ้าปักปักเย็นฟ้าปัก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 ขาวช้ำเขียวคำเช้าคำขาวคำข้าวคำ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 ช้ำขาวไก่หมูหมูกุ้งหมูหมูต้มนึ่งหมูหมูหมูกุ้งปลาเก๋าซุ่มซ่ามมาฉับเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเกิดติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกติดได้เกิดกินน้ำฟันทหารแบกปูนโบกปูนโบกตึกก่อตายโบกตึกแบกปูนโบกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกกินน้ำเหงือกกินน้ำฟันทหารแบกปูนแบกปูนช่างมันติดเหงือกกินฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก
กวางขาวตึงจัด กินดึงเผือก
เลี้ยงข้าวผมด้วยนะพี่แอล
เย้สมัยหนุ่มวัยใสอ่ะไอ้เหี้ย นายคนตีอะเพื่อน